วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมาพักที่ดาหลารีสอร์ท พอขับเข้ามา ข้างในก็ด้านขวามือ ก็จะเป็น ที่ติดต่อสอบถามแล้วก็ชำระค่าบริการค่ะ ด้านในนี้จะกว้างมากเลย สามารถจอดรถได้เยอะมาก แล้วก็รีสอร์ทจะเป็นรีสอร์ทใหม่ค่ะ ติดถนนเลย ถนนตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ด้านในรีสอร์ทก็จะมีทั้งหมด แปด ห้องค่ะ ถ้าท่านใดมาทำธุระที่ นครนายก อำเภอบ้านนาก็สามารถมาพักได้นะคะ รีสอร์ทจะใหม่มาก แล้วก็ค่าบริการก็ถือว่าไม่แพง ห้องละ ห้าร้อยห้าสิบ นอนได้สองท่านค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านในนะคะ ค่ะ ลักษณะของห้องด้านในค่ะ ก็จะมีเตียงนอน ห้าฟุตค่ะ นอนได้สองท่าน มีผ้าเช็ดตัว สองชุด มีโต๊ะ เก้าอี้สองตัว เป็นห้องแอร์ค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ มีตู้ใส่เสื้อผ้าค่ะ ด้านในจะค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ รีสอร์ทเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ สะอาดสะอ้าน ด้านหลังก็จะมีโต๊ะให้หนึ่งตัว แล้วก็มีตู้เย็นหนึ่งหลังค่ะ มีกา น้ำร้อน แล้วก็มี น้ำให้สองขวด มีกาแฟให้สองซองค่ะ ห้องน้ำก็ กว้างเลยค่ะ จะเป็นสุขาแบบชักโครก มีอ่างล้างหน้า กระจก ราวตากผ้าค่ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ถ้าท่านใดผ่านมาที่ ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกก็แวะมาพักที่ ดาหลารีสอร์ทได้ค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าไม่แพง ห้องกว้างทีเดียวค่ะ สะอาดด้วย เพราะว่าเป็นรีสอร์ทใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ